สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววชรีศรีสุทธิวรกุลจากวิทยาลัยนานาชาติค่ะและผมนายพัชรบุตรเขียนนกูลครับจากคณะนิเทศาสตร์สาขาว,วิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมหาวิทยาลัยที่มุ่งนําความรู้สู่การปฏิบัตินะครับและสอนให้นักศึกษาเพียบพร้อมทั้งคุณธรรมและคุณวุฒิครับใช่แล้วค่ะตอนนี้เรายืนอยู่หน้าตึกสํานักอธิการบดีซึ่งเป็นศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตประจําปีการศึกษา2555ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะครับก็จะพาเพื่อนๆไปแนะนําศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะฮะไปกันเลยครับไปครับพี่ต้นสนเมื่อเข้ามาภายในศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่แห่งนี้นะครับภายในศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่ก็จะเป็นจุดบริการนักเรียนครับซึ่งเป็นจุดบริการการสมัครที่ครบวงจรภายในจุดเดียวครับทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการสมัครครับผม ที่สําคัญนะฮะพี่ๆที่นี่บริการกันด้วยใจกันทุกคนครับผมใช่แล้วค่ะอย่างที่น้องเอบอกนะคะพี่ๆที่ศูนย์รับสมัครนะคะให้บริการด้วยใจพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและตอบข้อสงสัยต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการศึกษาการเรียนการสอนหรือการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลายัยและอื่นๆอีกมากมายค่ะโดยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเปิดรับนักศึกษาในระดับชั้นปริญ,ญญาตรี10คณะประกอบด้วยคณะบริหารธุรกิจ คณะการบัญชีคณะเศรษฐศาสตร์คณะรัฐประศาสนศาสตร์คณะนิติศาสตร์ปีดีพนมยงค์คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาลัยนานาชาติหรือ DPUIC วิทยาลัยนานาชาติจีน KDCIC และหลักสูตรนิติศาสตร์ภาคบัณฑิตค่ะซึ่งมหาวิทยาลัยจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร4ปีทั้งภาคปกติภาคค่ำ และหลักสูตรเทียบโอนจากระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสครับต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้เป็นสถาบันการเรียนรู้สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงค่ะเตรียมพร้อมให้บัณฑิตออกสู่สังคมอย่างมีคุณธรรมและคุณวุฒิอย่างแท้จริงค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะ,ะที่นี่ยังมีคณาจารย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณวุฒินะครับที่พร้อมจะให้ความรู้นั้นกับลูกศิษย์ครับผมด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและการดูแลใจใสเป็นอย่างดี และที่สาคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมศักยภาพของนักศึกษาอย่างเต็มความสามารถอีกด้วยครับนอกจากนี้ยังมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นบรรยากาศการเรียนการสอนที่ดีและเครื่องมือในการศึกษาที่ทันสมัยเหมาะแก่การเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้และทํากิจกรรมที่มีประโยชน์ค่ะพวกเราพร้อมที่จะต้อนรับน้องๆน,นักศึกษาใหม่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วเจอกันในรั้วล่มผาของเรานะครับแล้วเจอกันครับ